เพื่อนๆท่านใดครับที่ต้องการจะเติมเงินเกม PUBG Mobile ในราคาที่ถูกกว่าการเติมเองครับเพื่อนๆสามารถคลิกที่ลิงก์ Facebook ด้านล่างหรือจะแอดไลน์ไปก็ได้นะครับผมทิ้งลิงก์ Facebook กับไลน์ไว้แล้วครับ
เกมนี้ตัดสินว่าใครจะได้แชมป์ในรายการนี้ครับพี่โมด
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยคะแนนหัวตารางนี้คือเบียดกันมากๆครับและตรงนี้ฮะมาดูกัน
อ่ะ
ตารางคะแนนครับผมอัปเดตล่าสุดมาย้อนกันอีกทีหนึ่งฮะก่อนจะเริ่มเกมสุดท้าย
อืม ครับ
เราจะได้รู้กันว่าใคร นะฮะจะได้เป็นแชมป์ครับ
คือ Link TH นะครับ3ไก่นะเอาจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ได้เปรียบที่สุดนะครับเพราะว่านำ
ถูกต้อง
โอ้ Day Trade Gaming 10 กว่าคะแนนนะ เอาเป็นว่าถ้า
อืม
Link TH เนี่ยอยากจะชัวร์ๆเนี่ยลุ้นให้ Day Trade นะครับ MITS หรือ Face Care เนี่ยออกก่อนนั่นก็คือจบแล้ว
ถูกต้องครับ
นะครับแต่ก็ต้องดูครับว่า ผมว่าตาสุดท้ายมิลาม่าเนี่ยทุกทีมปล่อยสุดแน่นอนแล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะลงตรงไหนกันบ้างด้วย
ใช่ครับแต่ในทางกลับกันครับพี่โมด
ครับ
ถ้าลิงก์ออกก่อน
เป็นเรื่อง
สนุกแน่นอนครับทีมที่รออยู่นะอันดับถัดไป Day Trade Gaming หรือว่า MITH หรือว่า Made in Thailand เนี่ย เสียบแน่นอนครับเนี่ยฮะห่างกันอยู่แค่ไม่เกิน20แต้ม
ครับแล้วก็เฟสแคลนนะครับ ก็พูดถึงว่าจะไม่มีสิทธิ์ลุ้นเลยก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่า
ถูกต้อง
ต้องกินไก่และยิงยับยับเลยนะครับ
คือ FaZe Clan เนี่ยห่างจริงๆห่างกันอยู่แค่35แต้มกับอันดับหนึ่ง
อ่า ครับ
35แต้มนี่เราเห็นกันมาแล้วว่าทีมที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยทำกันไปแล้ว45แต้มก็มี
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น35แต้มเนี่ยไม่ใช่ทางเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะรักษา
ครับ
ย่นระยะที่ห่างอยู่กับ FaZe Clan กับ Lynx
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย FaZe Clan ก็ยังมีโอกาส นะครับ
แล้วก็ RRQ Athena ครับ ไปไปมาๆ RQ เนี่ยกลับขึ้นมาหน้าแรกแล้วนะ
มาอีกแล้ว
เออ
ตะกี้ลงไปอยู่อันดับ10ตอนนี้ก็กลับขึ้นมาอีกแล้วครับ
ครับ
ไม่แน่ว่าเราจะเห็น RRQ แซงขึ้นมาจบอันดับ5อันดับ4ก็เป็นไปได้
แล้ว
เนี่ยฮะ
ไม่อยากจะบอกว่ามิลาม่าในตอนเช้าเนี่ย
ครับ
ในตอนช่วงแรกเนี่ย RQ กินไก่นะครับ อืม
กินไก่ไป
เดี๋ยวต้องดูครับว่า
เอาแล้ว
RQ ถ้าเกิดกลับมา on fire ในมิลาม่าเหมือนเดิมถ้าจำกันได้นะครับ RQ เหลืออยู่กับ MITS แล้ววินตอเลสของเฟสแคนนอนอยู่ตรงกลางนะฮะนั่นแหละครับแมตช์นั้นที่ RQ Athena กินไก่ไปได้ครับ
<laughs> ถูกต้องครับเอาละฮะแมตช์นี้สำคัญครับสนุกแน่นอนครับพี่โมด
สำคัญครับ
อันนี้ก็คือ คะแนน top 8นะฮะและตรงนี้มาดูกันบ้างครับว่าเกมที่ผ่านๆมาเรื่องราวเป็นยังไงครับพี่โมด นี่ฮะเกมตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ
นะฮะแมตช์1เป็นทางด้าน Day Trade Gaming ที่ได้กินไก่ไปนะฮะ
อ่า แล้วเกมสุดท้ายนะครับจะรู้กันแล้วครับว่าใครจะเป็นแชมป์ครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
ไปกันเลยครับ
วู้ ภาพตัดมาที่ Illuminate the Murder นะครับอยู่สล็อตที่1ครับและนี่อยู่กันกับ Mineski Masters Series PUBG Mobile ครั้งที่1รอบชิงชนะเลิศนะครับนี่เป็นการกระโดดรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ถูกต้องครับตัดสินว่าใครจะได้เงินรางวัล 30,000 บาทไปครับสำหรับรายการนี้ฮะ อันดับหนึ่งนั่นเองครับ
นี่ครับผู้นำอยู่ หัวตารางครับ Link TH นะครับต้องดูครับว่าเขาจะลงที่ไหนครับน่าสนใจ
ครับผม ก็ท่านผู้ชมที่อาจจะเพิ่งเข้ามารับชมตอนนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยหัวตารางของเราก็คือ Lynx TS นั่นเองอันดับ 1 อันดับ 2 ไล่มาเป็น Day Trade Gaming ครับอันดับ 3 Made in Thailand หรือ Mid นั่นเองครับอันดับ 4 เป็น Face Clan ครับอันดับ 5 เป็น Purple Mood Esport ครับอันนี้ก็คือ
ครับ
top 5 ในตอนนี้ สนุกแน่นอนครับซึ่ง ไล่คะแนนมาห่างกันอยู่แค่ 14 คะแนนเท่านั้นระหว่างอันดับ 1 กับอันดับ 2 ครับพี่โมด
ครับ เอาละครับตอนนี้ก็รอดูครับวงแรกจะไปทางไหนครับ
โอ้โหแต่ลายเครื่องบินมาครับพี่โมดไม่เป็นใจให้กับ RRQ เท่าไหร่เพราะ RRQ เนี่ยส่วนใหญ่จะชอบโดดไปเล่นเอลโปโซแล้วตรงนี้นี่ไกล
ใช่ อาจจะต้องต่อรถนะครับ
นี่ค่อนข้างไกลเลยทีเดียวครับและเหมือนจะเปลี่ยนจุดลงแล้วเนี่ยฮะเห็น RRQ นี่โดดลง ซ้ายล่างครับแถวชูมาเซล่า
โอ้โหดูครับเขาเลือก เห็นแต่เบียร์11แล้ววงมันบีบบนครับเอาละครับ
วง
โอ้ลิง TH ครับผู้นำอยู่ในขณะนี้นี่อยู่ในวงครับ
แล้วเนี่ยฮะถ้าดูปกติเนี่ยทางมิดเนี่ยจะชอบเล่นแถวแถว power grid ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในวงนะครับ
เอาละครับ MITH เนี่ยเหมือนก็อยู่ใกล้ๆกับทีมลิงนะครับ
อ้าวแล้วครับสนุกแน่นอนครับผม เนี่ยลิงก์ก็ลงจุดประจำเขาเลยครับตรงนี้เลย
ผมว่า RQ เนี่ยน่าจะลงไปเอารถแล้วน่าจะไปต่อรถ นะครับรถต่อไปที่เอลพอโซนะครับถ้าเกิดแก move เร็วเนี่ยอาจจะได้เปรียบเลยนะครับ
ใช่ครับ เนี่ยลิงก์แกลงแถวลาเบนดิต้าครับจุดประจำของเขาเลยครับและมันอยู่ใกล้กับ ทางด้านมิดหรือว่า MITH นั่นเองครับไม่แน่ใจตรงนี้มิดอยู่ไหนพี่โมช่วยผมหานิดนึง
นี่ครับอยู่ใกล้ๆทับแทบจะตัวทับกันแล้วนะครับ
เอา โอ
โอ้
ยตั้งใจลงมาตัดหรือเปล่าครับแบบนี้
เอาละครับแล้วก็ซานมาตินครับเป็น
เฮ้ย
Illuminate the Murder
คือถ้าตั้งใจถ้าลงมาจุดเดียวกันเนี่ยเขารู้ว่าลิงก์เนี่ยชอบลงตรงนี้อย่างนี้นี่คือตั้งใจลงมางัดแล้วนะฮะ
โอ้เดี๋ยวต้องดูครับแล้วนี่ครับชาร์เปอร์อเวจีครับยิงเพา88ไอออกเกมเป็นคนแรกครับโอ้
ล้มไปฮะแล้วเนี่ยเป็นกิวี่ล้มออกไปคนแรกครับ
เป็นกิวี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ไอซ์นี่แค่ล้มเฉยๆและตรงนี้มาและ MJRZ ครับเรียบร้อยตัดไอซ์ออกเกมเลยครับ
Power 888 KPS ครับเสียผู้เล่นไปแล้ว2คน
เปิดมาไม่สวยครับเป็นชาร์เปอร์เปิดได้สวยครับได้2 kill
ซูมซีแซดจัสเปอร์อาตีครับอ้าวรับแล้วกอบไผ่โดนลิง MM ยิงอ้าวแล้วไปเพิ่มแต้มให้กับลิงอีกครับแล้วอาม่าซ้ำออกไป
อ้าว นี่ฮะ1แต้มครับก็สำคัญตอนนี้ power 888 เหลือคนเดียวด้วยครับ
ครับ
แย่แล้วครับ Power 88 แม่เพิ่มแต้มให้ทีมไหนไม่เพิ่มฮะมาเพิ่มให้อันดับหนึ่งของตาราง
แล้วโอ้โห
วงเข้าไปตรงอันดับหนึ่งตรงนี้ครับลิงก์ครับ เกรฟหยาดเลย
วงเข้ากลางเลยนะครับตอนนี้ก็ MITS Link เนี่ยอยู่ค่อนข้างกลางวงแล้วนะครับเฟสแคนก็กลางวงส่วน Illuminate ด้วยนะครับ KOG นะครับ
ใช่ครับ
เอาละแล้วตรงนี้ทีม Secret จะมาเจอกับ Armory Gaming ครับเอาไอสโลว่ายังไง GC หรือ GZ ครับเอาโอ้โหไอสโลเรียมบ่าครับเรียบร้อยโดนยิงล้มไปครับไอสโลโดนซับออกเกมไปเลย
แม่ เลือดไม่ลดครับแต่ว่า GC โดนยิงสวนขึ้นมาเป็น I2 ครับเนี่ยฮะ ทำไอสโล
โอ้
I2 ขอจัดให้ครับแล้วตรงนี้ตัดมาที่ซิกบ้างครับเปิดฉากสเปรย์ไปหนึ่งชุดแล้วโดนยิงสวนขึ้นมาเกือบล้มครับ I2 ต้องวิ่งถอยมาเหมือนกันตรงนี้เป็นซิกครับโดน headshot โดยพัฟเฟอร์ล้มลงไป
โอ้โหเอาครับตอนนี้แลกกันครับแต่ว่า Armory Gaming ครับ
แล้วเมื่อกี้ครับเป็นโอกี้โดนทางด้านเดย์เทรดครับยิงล้มลงไปแล้วครับพี่โมด
เอาละเดทเทรดเด็กนรกจะมาหรือเปล่าครับ
ห่างอันดับหนึ่งแค่14แต้มครับเท่ากับว่าทุกคิวมีผลถ้าสมมุติว่าล้มฟูเก็บได้4แต้มเนี่ยเหลือแค่10แต้มเท่านั้น
ครับ ครับ แล้วเจอคนดักยิงตลอด
ถูกต้องครับ เนี่ยแล้วตรงนี้เป็นชาร์เปอร์อเวจีครับยิงทีทีออกเกมเลยครับจบอันดับ16ครับสำหรับ Power 888
นี่นะสองนะสองนะสองบอกมาดิครับผมโอ้ตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ นะสองเคาะสามชาหรือเปล่าเมื่อกี้ SYX ขับครับนะสองยิง เดี๋ยวนี่มาเจอกันแล้วครับอ้าวเรามาป้าก็บอกก็มาเจอกันเลยครับนะสอง โอ้แล้วนี่นะสองยิงเกือบล่วงอ้าวยังหลบไปได้ฮาเซลลงมาแล้วครับ แล้วเกงโซ่เรียบร้อยโดนยิงล่วงไป
และทาเซลครับตรงนี้เปลี่ยนปืนมาเป็นมินิครับหวังผลระยะไกลแล้วตัดมาที่พาเฟอร์ครับยิงทางด้าน AG ไปเหมือนกันแม่แต่ว่าระยะมันไกลครับตรงนี้สเปรย์กดฮาเซลไปและฮาเซลเนี่ยระยะมันไกลมากๆครับพาเฟอร์บอกไม่ไปไม่ยิงต่อแล้วไปดีกว่าครับขึ้นรถมาแล้วไปฮะแยกย้าย
เราต้องดูฮะอ้าวนะสองโดนยิงล้มไปโดยลิงก์อาม่าโอ้โห
เอาแล้วลิงก์เกมนี้มาแล้วกดไป2 kill kill ที่2ก็คือน้า2นั่นเองครับ
โอ้โหไปทำไมถึงไปเจอลิงก์ไม่รู้นะครับอาจจะเข้าไปกลางวงครับแล้วนี่ครับอเวจียิงกับลิงก์อยู่เขารู้นะครับชาร์เปอร์บอกโอ้ข้างหน้านี่ลิงก์ TS อยู่ว่ะเอาแล้วเกมนี้ไม่มีอะไรจะเสียจะขึ้นรถงัดไหมหรือว่าจะกลับเข้าบ้านก่อน
เอาแล้วครับ
นิมครับนี่แหละครับอาม่าโอ้โหอาม่าวันนี้ on fire จริงๆ ปกติไม่ค่อยยิงนะลิงอาม่าเนี่ยเอาแล้วข้างหลังมาครับเป็นอาร์เมอร์เพา888 Academy เหมือนจะว่ายังไงครับอาร์เมอร์นี่เหมือนวิ่งมาหรือขับรถมาไม่รู้เหมือนจะวิ่งมานะ
น่าจะวิ่งมาแล้วมีเพื่อนขับรถมาแล้วครับสนุกแล้วทีนี้
เอาเห็นแล้วครับอ้าว SYX โอ้โหแล้วนี่ครับเห็นจะยิงไหมแล้วยิงครับยิงโดนหัวไปโนบิตะนัดหนึ่งครับแล้วทิ่มบ้านไปโอ้แล้ว SYX ลำบากสุดๆแล้วครับแล้วอาร์เมอร์ SYX ยิงล่วงไปหนึ่งเอาครับแล้วมาเจอกับเฮลซี่ฝั่งนี้ ว่ายังไงครับอีกนิดเดียวครับแล้วลิง MM โดนชัปเปอร์ฮาเดสยิงล่วงรถไปครับตกไป แล้ว
แน่
เอาแล้วตรงนี้โอ้โห SYX โดนยิงงเรียบร้อยครับล่วงเลย
SYX บอกเกมนี้ขอเล่นเอามันแล้วดูเล่นออกมาฉีกคนเดียวเลยครับฮาเซลบอกมันเป็นคนเดียวไปแล้วเพื่อน bye bye
โอ้โหแล้วเมื่อกี้ลิง TSMS เนี่ยล้มไปแล้วนะครับมาดูครับว่าจะโดนชาร์จหรือเปล่า
เอาละครับชาร์เปอร์บอกอันดับหนึ่งใช่ไหมขอกดสักหน่อยครับตัดสักนิดหนึ่งครับ
โอ้โห
ให้เกมมันเดือดเดือดครับ
นี่ครับแล้วชาร์เปอร์เนี่ยเข้ามาชิดนะครับแต่ว่าลิง TS ต้องดูการตั้งรับของเขา
โอ้โหสุดยอดครับนี่พก smoke มากี่ลูกครับเมื่อกี้ทางด้าน ทีมที่ขับรถเข้ามาเนี่ยคือ Power 88เนี่ย ได้ผลพวงจาก smoke ของ Lynx เนี่ยรอดไป
ครับเอาละ
แล้วนี่ยังมีเหลือระเบิด smoke อีกเยอะเลยนะฮะ
นี่ครับแล้ว MJR ครับโอ้โหสกาแล้วกำลังจะเข้าทำครับชาร์เปอร์ eSport
ช็
เอาละครับ
อตนี้พลาดไม่ได้เลยครับ
เอาแล้วลิงเอิญเนี่ยครับสาวสวยของเราคว้าระเบิดใส่ฮาเดสล้มไปแล้วเอิญบอกขออีกลูกคุกไปครับจะเป็นแชมป์หรือกองงานนี้เรา
โอ้โห สุดยอดครับ
โอ้โหแต่ไม่โดนนะเป็น SYX ที่โดนยิงซ้ำออกเกมไปโอ้โหยิงเหมือน
แม่
kill feed ขึ้นแต่ไม่ใช่นะครับ
เราก็นึกว่าใช่นะเห็นเลือดมันหายไปด้วยโถ่เอ้ย
ครับ เอาละก็ยังครับยังชาร์เปอร์น่าจะยังแบบปลุกกันขึ้นมาได้ครับ แล้วตรงนี้ ชาร์เปอร์อเวจีโอ้ด้านบนมี MITH ครับแล้วเคาะสโตนอยู่อเวจีบอก ยิงทั้งอันดับ1อันดับ3เลยครับชาร์เปอร์อีสปอร์ต
สโตนบอกใครวะใครยิงมาแล้วตรงนี้ก้อนด่านกด D2E ล้มลงไปแล้วครับ
โอ้โห RQ น่าจะ move เข้าวงมาจากทางเอลพาโซนะครับเพราะต้องเข้าวงมา
เจอด่านอิลูมิเนตครับแต่ตรงนี้ปอนไซครับมิดเล่นอยู่บนเขาที่ตัวเองจองพื้นที่ไว้แต่แรกแล้วครับ
เอาละลิง TH กับชาร์เปอร์อีสปอร์ตครับโอ้
3ทีมตรงนี้ครับเอาละลำบากเหมือนกันนะครับ
ด่านแรกของลิงครับจะผ่านชาร์เปอร์ไปได้หรือเปล่า
เนี่ยแล้วมิดนี่คือถ้าอยากเป็นแชมป์ครับ ช็อตนี้สำคัญมากแล้วตรงนี้เฟสวินทอเรสครับยิงฟูโอกี้ล้มลงไปแล้ว
เอาแล้วครับ เฟสแคนก็มาแล้วเหมือนกันนะครับ
เอาละตอนนี้มีเสียงปืนดังขึ้นมาไม่แน่ใจว่ามาจากทางไหนนะครับ อยู่น่าจะบริเวณนี้แหละฮะแล้วตรงนี้ตัดมาที่เฟสวินทอเรสครับและตรงนี้โพพมูลอาติโดนเพโซนบีบล้มไป
เอาละแล้ววินตอเลสกับบูชาร์กนี่เหมือนจะเกมนี้แกจะเอาแล้วนะครับเนี่ยเหมือนเข้าทันทันทีครับ
ใช่ครับแล้วเมื่อกี้โลแกนยิง QC ซีแซครับล้มแล้วก็ซัดออกเกมโดยทันทีเป็นซูม last shot ไปได้ครับจากเพอร์มูด
โอ้แล้ววินตอเลสนี่ยิงไปครับแล้วเวลหมอดนับยิง G9 ล่วงไปโอ้วินตอเลสนี่ M4 ไม่มี scope นะ สุดยอดแล้วเนี่ย ดูการนอนแล้วเรียบร้อยครับวินตอเลสโดนยิงล้มไปเหมือนกันครับเป็นโดยฟูทูนัทแล้วมาลุนไฟอยู่ด้านบนครับวินตอเลสโดนซ้ำออกเกมไปแล้ว แล้วฟูนี่ อาตีครับเนี่ยเรียบร้อยครับล้มเพโซนไปอีกรอบหนึ่งครับโทนี่เค ว่ายังไง
ปะทะกับทางด้านฟูอยู่ครับ
โอ้มายิงเขาล้มก่อนแต่ไม่ได้คิวครับตัวเองเสียวินตอเลสไป
ใช่ครับ
น่าเสียดายครับ
แย่แล้วเหมือนกันนะฮะ
แล้วตรงนี้ไม่ได้อยู่ในวงฮะ400กว่าเมตรครับต้องเข้าวงแล้ววง 4แล้วด้วยครับแล้วนี่ฮะเดโลแกนยิง
ต้อง และตรงนี้
QC ลาซิโอครับโอ้เดเทรดครับมาเหมือนกัน
เดเทดเมื่อสักครู่นะเปิดฉากยิงทางด้าน QC ไปได้ก่อนแต่ว่าโดน last shot โดยเพอร์โมครับตรงนี้ 2K ยิง KG Concept ครับและซัดทันทีครับ
โอ้โหคอนเซปต์ออกเกมไปครับแล้วมาลุนไฟ กับบูชาครับมาแล้วบูชาบอกมาดิครับข้างหน้าครับเหมือนจะเจอกับ QC โอ้ QC เนี่ยบูชาปาระเบิดไปครับ ว่ายังไงครับปิกาจูโอ้แล้วด้านหลังก็มานะครับเป็นทีม11ครับ
เพอร์เพอร์มูดนั่นเองครับพี่โมด
โอ้โหบูชาร์กลำบากครับโดนหน้าหลังครับ
มาแล้วครับแล้วบูชาร์กตัดสินใจขึ้นรถมาแล้วขับหนีออกนอกวงเลยครับบอก bye bye ครับไว้เล่นกันทีหลังอ้อมมาเนี่ยฮะโอ้โหแล้วตรงนี้เห็นเต็มๆครับเพอร์มูดถอยลงมาแล้วบูชาร์ก ชัก M4 ออกมาแล้วยิงออกไปกด CZ ไปครับแล้วยิงไปนิดหน่อยครับถอยมาแอบหลังรถกระบะต่อแล้วขึ้นรถมาแล้วครับไปต่อครับ
โอ้บูชาร์กนี่เลือกที่จะยิงเลยนะเมื่อกี้
โอ้โห
เอาแล้วตรงนี้ MM ยิงไดฮาร์ดโอลิงเอาอีกแล้วครับแล้วโลแกนได้ kill จากลาซิโอครับแล้วลิง MM ได้ kill จากไดฮาร์ด MM ได้ kill จากปิกาจูอีกโอ้โหลิง TS
แล้วเรี ยบร้อยครับ QC น่าจะจบเป็นอันดับ15ครับ
โอ้แล้วเนี่ยก็อดดาดยิงฟูครับอาร์มโจนยิงฟูแล้ว D2E ยิงอาร์มโจนโอ้มาตินยิงโอกี้นี่ครับตรงนี้แล้วฟูทูนัทยิงอาร์มโจนครับ steal kill มาได้เหมือนกัน โอ้ตรงนี้แล้วเหมือนฟูเนี่ยเจ็บหนักครับโดนก็อดดาดยิงไปอีกครับโอ้อยู่หลังหินครับแล้วก็อดดาดเนี่ยครับยิงไปได้ครับแล้วฟูไม่รู้หมดน่าจะหมดตี้ไปแล้วครับแล้วนี่ครับ RQG9 เรียบร้อยครับ โอ้โหเก็บไปได้อีกหนึ่งคนครับแล้วบูชาร์กยิงเวลมอสล่วงไปครับแล้วฮาเซลออกเกมเรียบร้อยจบอันดับ13
RQ ครับผมและ RQ นี่ยังไม่เสียผู้เล่นสักคนเลยครับพี่โมดมีแค่ D2E เท่านั้นที่ล้มลงไป นี่ฮะ G9 ครับผมวิ่งเข้าวงมาแล้วตรงนี้ตัดภาพมาที่ชาร์เปอร์กันบ้างครับ ยังอยู่ใกล้ๆกับลิงก์เหมือนกันครับแต่ว่าบริเวณนี้มีทางด้าน RQ กับ Illuminate the Murder เนี่ยทะเลาะกันอยู่ด้วย
ครับ โอ้ลิง TS นี่ได้มาหลายคิวแล้วน่าสนใจครับ
ใช่ครับและอยู่กลางวงด้วยครับพี่โมด
ไม่มีใครไปชนบ้านเลยนะครับ
เนี่ยเกฟยาร์ดครับ แม่คือหลายคนเนี่ยอยากจะเข้าไปงัดแต่ว่าเขาตั้งรับดีเหลือเกินแล้วตรงนี้เดโลแกนโดเทสช็อตโดยซุป77ครับ
โอ้โหเนี่ยก็ทันนี่ครับ มาช่วยกันก่อนนะครับโอ้ ต้องดูฮะวงถัดไปนี่น่าสนใจสุดๆอ้าวแล้วนี่ไม่ได้อยู่ในวงฮะเดเทรดเนี่ย
นี่ฮะเดตอนนี้ก็เน้นสุดๆครับเกมนี้ โอ้เรา
วงหนีนะครับ
ลำบากแล้วครับคือพยายามจะเล่นเอาคิวนะแต่ว่าโดน last shot ไปบ้างล้มเขาได้แค่แต่ได้แค่ล้มแต่ซ้ำไม่ได้บ้าง
แล้วลัชนายครับตรงนี้ เดครับลงมาข้างล่างนี่เป็น Orange Wolf Esport ครับแล้วลิง
อ้าว
TS อยู่ไกลๆครับ KOG ด้วยครับอยู่อีกมุมหนึ่งต้องดูฮะว่าลิงเนี่ยอยู่ในวงหรือเปล่าครับแล้วนี่ครับอ้าวแล้ว D2E โดนยิงล่วงไปโดยก็อดดาครับอ้าวครับแล้วเหลือก็อดดาคนเดียวครับก็อดดาจะกำลังจะมาช่วยมาตินแล้วนี่ครับ RQ นี่ถือว่าวงดีนะครับแล้วเฟสแคนมาแล้วครับ3คน อย่าเพิ่งหมดหวังครับตรงนี้ มารุนไฟครับ โทนี่เคแล้วก็บูชาครับแล้วโนบิตะแล้วก็หมีภูโดนยิงล่วงไปครับโดย MITH ครับ
ครับผมแต่ตรงนี้ครับพี่โมนน่าสนใจมากเพราะวงดีขึ้นไปแล้วตรงนี้โนบิตะโดนซ้ำโดยสโตนครับระเบิดซ้ำออกเกมเลยก็ดาดโดนเดินนี่ยิงล้มเหมือนกันและอาร์เมอร์โดนยิงล้มโดยมิสโตนครับและจีนายยิงอาร์เมอร์ซ้ำออกเกมเลยครับเป็น last shot ไปแล้วนี้อาม่ายิงบูชาร์กล้มเหมือนกันครับรถเฟียสได้สกอร์จากหมีภูครับและไฮเล็กซี่ครับออกเกมเลยเหมือนกันครับโดยฝีมือมิสโตน
โอ้โห แล้วตอนนี้ครับเฟสแคนกับลิงครับสำคัญมากๆครับสำหรับลิง TH ครับ โอ้โหแล้วเขาคว้างระเบิดแล้วเบียร์11โดนยิงแล้วบูชาร์กโดนระเบิดออกเกมไปแล้วเออร์นี่โดนยิงล่วงไปโดยมาติน D2E โดนยิงไปครับเอาแล้วแล้วมารุนไฟโดนระเบิดโทนี่เคอ้าวแล้วมาตินยิงเออร์นี่ครับโอ้โห RQ หมดหรือเปล่าครับยังไม่แน่ใจนะครับแล้วโอ้บาก้ายิงตอง8เนี่ยครับโอ้แล้วลิงเนี่ยเขาตั้งลำครับมารุนไฟนี่เหมือนล้มหรือว่ายังไงครับ แล้วโอ้มารุนไฟไม่ไหวครับเหลือโทนี่เคคนเดียวเอาอีกแล้วครับโอ้ลิง TS นี่ ยังไงครับโทนี่เคคว้างระเบิดโดนเพื่อนหรือเปล่าแล้วเนี่ยปูไปเรื่อยครับแล้วเหมือนจะมาบีบแล้วซูมครับโอ้โหคว้างระเบิดใส่เนียแล้วโลแกนล่วงอีก2คน ลำบากครับทั้ง เดเททั้งต้องดูครับเอาครับแล้ว MM ครับจะเข้ามาครับ เราเป็นคอ แล้วออเรนจ์วูครับโดนระเบิดไปครับบาก้าเขาระเบิดใส่ลับบิดไปด้วยครับโอ้แล้วลบนี่ฮะโลแกนออกเกมแล้วลับบิดออกเกมแล้วเราเป็นคอโดนยิงโทนี่เคว่ายังไงครับโทนี่เคเมื่อกี้ยิงได้หรือเปล่าเรายิงแล้วไป2แล้วนะครับเอาครับแล้วนี่มาอีกคนหนึ่งโทนี่เคว่าไม่ไหวครับโอ
โอ้โห แสบ้ครับแล้วตรงนี้ MM เกือบตายครับเลือดเหลือน้อยจะจัดถ้ามีทีมประสานจบเลยตรงนี้รัดเดนายรัดนายเดครับโดนยิงออกไปแล้วตรงนี้อาติโดนกอทันนี่ยิงล้มเหมือนกันและรัดนายออกเลยครับแล้วกอทันนี่ออกเช่นกันโดยซูมครับและเฟสโทนี่เคนี่ฮะยิงอาม่าล้มไปอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่
แล้วตรงนี้ครับ MJR เนี่ยครับโอ้โหถ้าเข้าตรงนี้นี่เรียบร้อยแล้วระเบิดลูกนี้ครับสำคัญถึงไหมเหมือนจะไม่ถึงครับถึงไหมถึงไหมไม่ถึงครับเอาครับโอ้โหแล้วผมมูดเนี่ยไม่ได้สนใจลิงก์ที่อยู่ด้านล่างครับแล้วออนไลน์24ยิงทีม Secret 2K ไปอีกครับ
เอาละครับมิดอันดับ3ของตารางตอนนี้ก็มาเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้ได้ kill feed ขึ้นมาฮะเป็นน็อกไปได้1คน
เอาละครับแล้วนี่นะครับโอ้แล้วพัฟเฟอร์ครับแล้วออนไลน์24ครับ
เนี่ยครับพี่โมดมิดกดไป 5 kill แล้วมาเหมือนกันครับแต่ว่าที่สำคัญกว่าคือต้องจบลิงก์ให้ได้ในเร็วๆนี้ครับ
5 คิว
ถ้าเขาลากไปถึง top 5เนี่ยยากครับ
แล้ว RQ เนี่ยยังเหลือนะครับ G9 โอ้แล้วสโตนเนี่ยมาเก็บของเหมือนจะเห็นหรือเปล่าแล้วอามาโดนแล้วโอ้ยังครับยังโอ้ แล้ววงเนี่ยมันยังพอเล่นได้นะครับลิงแล้วลิงอาม่าครับโดนระเบิดอเวจีไปจนได้ครับแล้ว MM เนี่ยครับ กำลังจะดักครับแล้วอเวจีสำคัญครับช็อตนี้ว่ายังไงครับ นี่ครับอู้ MM คว้างระเบิดมาครับถอยก่อนครับอเวจีอเวจีเนี่ยไม่กล้าครับเหลือ4คนเนี่ยชัปเปอร์อีสปอร์ตครับ
เจ็บเหมือนกันแล้วลิงก์เหนียวจัดๆครับโดนลุมทุกทิศทางแต่ก็ยังไหวอยู่ยังเหลือครบ4คนเลยครับพี่โมด
เนี่ยครับ
เนี่ยจุ่มวงอยู่ด้วยตรงนี้เอิญมาเติมเลือดและวิ่งไปต่อครับ แม่ยังปาระเบิดไล่เวจีอยู่นะสำหรับ MM
ครับแล้วเนี่ยโอ้โหชาร์เปอร์ก็ไม่เข้าทีนะกูลิงก็ยังอึดครับตรงนี้แล้วเขาปั๊มยาขึ้นมาเหลือ4คนเหมือนเดิม โอ้โห MITS ยิงให้ตายไงครับถ้าลิงไม่ออกนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ
ครับผมมาดูทางด้านมิดบ้างดีกว่าครับปอนไซตอนนี้เล็งเป้าอยู่ที่ G9 ควักระเบิดมา 3 2 1 แล้วไปครับโดนหรือเปล่าตรงนี้แม่ระเบิดมันแตกก่อนครับเกือบเข้าหัว G9 เปลี่ยนมาเป็นมินิเคาะไป2นัดแต่ว่าไม่โดนครับตรงนี้อเวจีระเบิดน็อกลาเวนคอล้มลงไปแล้วอาม่าโดนยิงอเวจีโดยอเวจียิงเฮดช็อตล้มลงไปเหมือนกันครับ
โอ้โหแล้วนี่ครับชาร์เปอร์กับลิงครับเนี่ยยังไม่จบไม่สิ้นครับโอ้ชาร์เปอร์นี่ล้มไปแค่คนเดียวครับแล้วดูครับลิงเนี่ย ยังโอ้
ยังอยู่อีกอะไรจะเหนียวขนาดนี้
แล้วเขา นี่ครับถ้ามีคนสักคนลงมาทิ่มเนี่ยจบแล้วเพอร์เพมูดนะโอ้แต่ไม่มีครับอาม่าเนี่ยนอนโอ้โหสงสัยจะเสียอาม่าไปก่อนแล้วครับ
ครับผม
แล้ว MITS เนี่ยมาสนใจแต่ G9 และ G9 ออกเกมไปแล้วโดย Stone เอาครับแล้ว MITS เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ
ครับผมก็ได้สกอร์มานะเป็น RRQ ครับจบอันดับ7ไปครับ ตรงนี้ลิงก์ก็มาแล้วและได้ไป7 kill แล้วด้วยครับพี่โมด
โอ้แล้วนี่ครับลิงคานเข้ามาครับแล้วเพอร์เพมูดเนี่ยอ้าวแล้วเรียบร้อยครับเอามาออกเกมไปแล้วออกไป2คนเราเป็นคอครับ MM แล้วชาร์เปอร์ได้ใจแล้วชาร์เปอร์ต้องเอาครับแล้วซูมยิงบาก้าครับบอสซ่ายิงซูมโอ้โหแล้วแจสเปอร์ยิง MM ล้มไปเหลือคนเดียวนะครับเอาแล้วครับตอนนี้น่าสนใจแล้วซีซัดปรเมศแล้วเอิญเนี่ยปั๊มยาอยู่นอกวงทันไหมยังทันครับ
โอ้โห
โอ้แล้วเอิญเหลือเอิญคนเดียวครับเอิญแล้วชาร์เปอร์เวจียิงแจสเปอร์ไปครับ
โอ้
แล้วนี่ครับบอนไซโอ้โห อยู่ด้านบนนะ high ground แล้ว MITS นี่ on fire แล้ว เอิญน่ะปั๊มยาอยู่นะครับต้องดูครับว่าจะมียามากน้อยแค่ไหนครับ โอ้โหแล้ว MM นี่ออกเกมแล้วเอิญหมดไหมยังครับ
ยังครับยังอยู่ครับ
โอ้แล้วปอนไซเนี่ยไม่เห็นเอิญครับ เอาแล้วแล้ว KOG ก็เจ็บหนักอยู่ด้านหลังครับเอิญก็ยังปั๊มยาบาก้าแห้งไปแล้วแล้วนี่เอิญเข้าวงมาได้ด้วยครับ
โอ้โหยังเหลืออยู่ครับ
โอ้โหแล้ว7 kill แล้วเนี่ยสเปย์ยังยิงอย่างต่อเนื่องโอ้เปิดจุดแบบนี้ดีหรือเปล่าครับโอ้ปอนไซเจ็บฮัสโตนโดนยิงไงแล้วลิงเอิญออกเกมเป็นอันดับ6เอาแล้วลิงออกเกมเป็นอันดับ6ครับผม
เอาละครับ ไม่แน่แล้วมิดต้องกินไก่ครับถึงจะมีโอกาสพลิกครับเอาละครับมาลุ้นกันต่อครับ อันดับหนึ่งของตารางจบอันดับ6ไปพร้อมกับ7 kill
โอ้โหเอาแล้วครับ
ส่วนมิดตอนนี้ที่อยู่อันดับ3 on fire สุดๆครับพี่โมดและ position ดีมากครับ
โอ้แล้วอยู่ในวงแทบจะทีมเดียวนะแล้วนี่ครับบอลไซครับสเปรย์ไปเรื่อยก่อนครับแล้วนี่แจสเปอร์ยิงฮาเดสไปครับเอาแล้วครับปอนไซจะลาดได้บ้างหรือเปล่าครับโอ้ชาร์เปอร์นี่ต้องเข้าวงแล้วทำเลเสียเปรียบมากๆแล้ว เนี่ยชาร์เปอร์อาจจะต้องวิ่งเข้ามาครับปอนไซครับปั๊มต้องละเอียดนะครับงานนี้
เนี่ยหน้าที่ของปอนไซแล้วต้องเก็บชาร์เปอร์ให้ได้อย่างน้อย3คนอย่างต่ำแล้วครับมุมนี้
ครับ โอ้แล้วเนี่ยชาร์เปอร์ครับรอที่จะวิ่งขึ้นแล้วครับมี smoke หรือเปล่า
แล้วไปยากครับ
โอ
เอาแล้วตรงนี้เก่ง้โซ่โดนรถเฟียสครับยิงล้มไปเหมือนกันมิดตอนนี้ยิงทุกทิศทางครับเนี่ยแล้วกดมา
แล้วสำคัญโอ้ยิงขาลุยลอยไหมอ้าวล่วงไปอีกหนึ่งคนครับเอาแล้วบอลไซยิงฮาเดสออกเกมไปแล้วแล้วเก่งโซ่โอ้โหปล่อยแห้งทีมที่เก็บโดนยิงอีกแล้วเนี่ยบอลไซยิงรัวๆเป็น
อด
KOG ยอมโอ้โหดูครับ10 kill แล้ว MITS เป็นไงครับ077ล่วงไปแล้วครับแล้วเหลือบอลซ่าแล้ว
บอสซ่าเหลือบอสซ่าคนเดียวหนีลงไปหลังตึกครับและเรียบร้อยกดไปอีก1 kill ครับ
โอ้
สำหรับมิดนั่นเอง
เอาแล้วบอลไซบอกยิงไปอีกเนี่ยบอลมา on fire เกมนี้แหละแล้ว MJR กับ AVG ด้วยยังไงบอลไซ MJR ล่วงอีกไหมยังไม่ล่วงแล้วนี่มีล่วงไปอีกหนึ่งคนครับเอาแล้วบอลไซโอ้โหเกมนี้ มันจะมีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วครับ MITS ครับแล้วจะคว้างระเบิดด้วยแล้วกระโดดหนึ่งทีครับบอนไซโอ้โหเอาแล้ว
โอ้ หาอยู่ครับเหลี่ยมไหนครับหาเจอหรือเปล่าแล้วก็โลอยู่หลัง airdrop
นี่ฮะ แล้วใส่อเวจีอเวจีไม่ไหวครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
สุดยอดครับปอดใส่ครับ
เอาแล้วและ MITS ครับดักนี่ตรงนี้เหลือบอสซ่าครับแล้วไกลๆเนี่ยเป็น11นะ Purple Mood eSport ครับโอ้โห
แจสเปอร์นี่ฮะนายพันมาอีกแล้วครับพี่โมดเขายังลากมาอยู่
เอาละแล้วบอสซ่าเนี่ยปั๊มยาแล้วเกมนี้หรือว่าจะจบตรงนี้ครับ
โอ้โหแล้วดูการเล่นของมิดสิครับพี่โมดแยกกันเล่นอย่างนี้เลยคือละเอียดจริงๆครับนี่ฮะ
โอ้แล้วบอสซ่าเรียบร้อยจบอันดับ3ไปครับแล้วแจสเปอร์นายพันครับพันยา แล้ว MITS กำลังจะกินไก่ในเกมสุดท้ายครับแล้วแจสเปอร์ยังไม่หมดครับยังไม่หมดโอ้โหแล้ว MITS ยังงงครับเอ้ยมันอยู่ที่ไหนแล้วเรียบร้
เรียบร้อยครับมิด double แชมป์ครับกินไก่ในเกมสุดท้ายไม่ได้สำเร็จครับพร้อมกับอีก14
อยเอาละ
kill
เอาแล้วล่ะครับน่าสนใจมากๆครับแต่ว่าออนไลน์24 คิวบัคหรือเปล่าไม่รู้นะโอ้เหมือนงอนเพื่อนแต่ไทยแล้ว บอก
หลอกโดนหลอกไป
ให้ขึ้นรถไปขับไปทับเขานะ
เกมนี้บอกไม่เอาอะไรเลยแล้วกัน
แต่ว่าเพราะ
นะฮะแต่ว่าก็สำเร็จครับกินไก่ไปได้มีลุ้นแชมป์แล้วครับ
มีลุ้นเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับ
น่าสนใจครับปอนไซเนี่ย6 kill นะครับรถเฟียส4 kill สโตน4 kill รวมทั้งหมด 14 kill นะครับ
โอ้โห สุดยอดโดยเฉพาะช็อตบอลไซกดชาร์เปอร์เนี่ยอย่างสุด ผมบอกว่าเขาอย่างสามคนอย่างสามนี่แกเอาหมดตี้เลยอันดับ14ครับฟู2 kill ครับอันดับ15 QC 20 something ครับ0 kill ครับและอันดับ16ครับ Power 888 KPS ครับ0 kill เช่นกันครับ
เอาละครับแล้วก็คะแนนเนี่ยพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูคะแนนอันดับ9ถึง16ก่อนครับ
ถูกต้องครับไปดูกันครับ เนี่ยฮะมาแล้วครับ RRQ Athena เป็นอันดับ9นะฮะแต่ว่าผมขออนุญาตไล่จากอันดับ16แล้วกันอันดับ16ครับยังคงเป็นอันดับเดิมก็คือ QC 20 something ครับได้ไปทั้งหมด74คะแนนครับอันดับ15ครับ Power 88 Academy ครับ103คะแนนอันดับ14ครับ Armory Gaming ครับ106คะแนน อันดับ13ครับ Full 130คะแนนครับอันดับ12 Orange Wolf ครับ139คะแนนครับอันดับ11ครับ Power 888 KPS ครับ139คะแนนเท่ากันครับอันดับ10ครับ Team Secret TH ครับ143คะแนนครับ อันดับที่9ครับ RRQ Athena 153คะแนน ทีนี้ฮะพี่โมด
ครับ
ใจหายใจคว่ำแล้วครับพี่โมดลุ้นไหม
โอ้โหขอบอกว่าเสียวมากๆครับ
ใครว่าจะได้แชมป์พร้อมหรือยังล่ะ
เอาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะแชมป์
ไป
Mineski Masters Series PUBG Mobile ครั้งที่1คือที
ใคร
ม เอ็นอิงแทงงานครับผมโอ้โห
MATH แซงมาได้เฉยเลยครับสุดยอด
เนี่ยเรากดไปถึง70 kill ครับโอ้โหรวมเป็น245คะแนนครับแซงลิง TS 5คะแนน
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
เรากินไก่ไป3ไก่เท่ากับลิง TH นะครับโอ้โหปาฏิหาริย์มีจริง
โอ้โหมาเอา2เกมสุดท้ายครับพี่โมดโดยเฉพาะเกมสุดท้ายนี้อย่างเอาจัดๆเลยครับ
ครับ โอ้ละเมียดมากๆนะครับโอ้โหแต่ว่า MI ลิง TS นี่น่าเสียดายนะครับจบอันดับ2อ่ะ240คะแนน ต้องชื่นชมจริงๆครับเล่นได้ดีมากๆรายการนี้
ถูกต้อง
โอ้โหทุกคนนะครับต้องยอมรับเลยทั้งเอิร์นทั้งลาเวนคอร์ทั้งอาม่าแล้วก็เอ็มเอ็มนะครับ
อืม
โอ้พวกคุณยอดเยี่ยมมาก
แม่คือถ้าขึ้นไปอีกสักอันดับสองอันดับนี้ก็แซงแล้วนะครับ
แซงใช่ครับ
โอ้โห
โอ้แล้วอันดับ3ครับ Day Trade Gaming เด็กนรกครับเขาพิสูจน์แล้วนะครับว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขนะฮะ
เออ
214คะแนนครับ คว้าอันดับ3ไปได้นะครับอันดับ4เป็น Purple Mood Esport ครับโอ้ไม่ขี้เหร่เลยนะ Purple Mood Esport ครับ
ครับ
1ไก่แต่อันดับ4 201คะแนนครับ
ส่วนอันดับ 5 ครับ เป็น Face Clan ครับ จบไป 194 คะแนนครับ พร้อม 41 คะแนน kill ครับ อันดับ 6 ครับ King of Gamer Club ครับ 51 kill 178 คะแนนครับ อันดับ 7 ครับ Illuminate the Murder ครับ 46 kill 160 คะแนนครับ และอันดับที่ 8 ครับ Sharper Esport ครับ 48 kill 153 คะแนนครับ
ครับนี่แหละครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ MITS หรือว่า Made in Thailand ด้วยนะครับที่คว้าแชมป์ Mineski Master Series PUBG Mobile ครั้งที่1นะครับแล้วคว้าเงินรางวัล 30,000 บาทไปได้ครับ
ถูกต้องครับ โอ้โห สุดยอดมากๆ
เพื่อนๆท่านใดครับที่ต้องการจะเติมเงินเกม PUBG Mobile ในราคาที่ถูกกว่าการเติมเองครับเพื่อนๆสามารถคลิกที่ลิงก์ Facebook ด้านล่างหรือจะแอดไลน์ไปก็ได้นะครับผมทิ้งลิงก์ Facebook กับไลน์ไว้แล้วครับ